โอ้ย อีหยังนี้ไม่ได้อีหยังเลย
น้ำมันไหลนะ ไหลบ้า
ไปไหนกัน
สวัสดีค่ะ ไปหาปลามาบ้างเดี๋ยวพี่หน่วยไปหาปลามาก้อยนะ
เออแมนปะ
ก้อยซุปใส่ไข่มดแดงเอ้ยไข่มดแดงมา
เออ
ปลากินอีกแล้วเนี่ยนะ
แมน
ได้ปลาสดๆได้ปลาเกียร์นี่ไข่
ไป
ไปยอมงอ ปลาสิบนหาอุปกรณ์หาอยู่ทุกคนได้แน่นอน
สะดุ้งมีสะดุ้ง
สะดุ้งมีเงี้ยมีเงี้ยปุ๊บ
นะ
ช่วงหัวค่ำ ค่ะเออพาไปลงปลากันเนาะ
อืมเคยพากันสิ่งอะไรเด้อเปิ้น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 อยู่พุ่นเออเดี๋ยวค่อยไปถามเพิ่นพี่น้อง
ขายขายบรรยากาศดีแค่อิ่มบรรยากาศจะดีละ
แมน
เดี๋ยวจะขามมานะไฟถูกตอน
เอาเฮ็ดจังได๋สั่นให้ให้ฉันเฮ็ดหรือเธอเฮ็ด
นี่นี่นี่แซ่บหลายจะซีแม่คุณน่ะกินข้างหางเลยเลย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอุ๊ย
ยกกินก้อนเอาเอาหน่อยนึง
เอา
ไปย่านไฟ
อุ๊ยไฟสิช็อตบ่
เออมันมีไฟอ่ะ
อ๋อ
แซ่บเด้ตัวนี้น่ะ
อืม
สีดา ว่าแม่นฝรั่งเด่นเนี่ย
เขาเอิ้นมาว่าสุดาอย่างวะ
สีดากินนก
อืม
สีดาโบราณบ้านเขาดิ
เออแมนแมนแมน เออมันแซ่บดีเลยล่ะ
แซ่บต้นนี้น่ะแต่มันจะห่านก็
เออไปพอละ อุ้ย
แซ่บปักสีดาต้นนี้เบิ่งนะ อืมอืม
อืม
ครับเออไป
อืม
แซ่บปะ
อร่อย
โอ้น้ำขึ้นอีกที่หลี
ใส่
น้ำขึ้นแล้วลอกไหมตัวเนี่ย บ้านมือนั่นมันบกแล้วบอกไปมันเนี่ย
โอ้ น้ำ <laughs> คุณ
เนี่ยจะทายยอดแสงแบบนี้
ไปย้อนแสงกันโอ้ ยังนี่ โอ้มันมันมัน
อ่าลืมป่ะแม่
โอ้โอ้โอ้
ก็ทำประกาศ
อืม
โอ้น้ำขึ้นต้นเนี่ย
โอ้ พาด
น้ำมึงดู น้ำขึ้นจากไม้ตะโพกหรือเปล่า
อืม
โอ้แล้วในปากอันคาบของนี่หน่ะนะ สุดจะได้ลงห้านนี้ละห้านนี้ประมาณ
ได้บ่ พ่อมานบ่
ประมาณประมาณ ปลาข้าวมันเลย
ต่อมาเห็ดเหงื่อติ
ว่าน่าก็รู้ของนี้บ้าน โอ้ยปลาน้อยลูกอันลูกปลากาหัวแข็งหมดเป็นไง
แอนมันได้ไง ถ้ากันเอานั่นแหละครับจะได้ได้ยัดถังนะ
ฮะ
ไม่ได้ยัดถัง
ตกปลามาเด้อปลามาเด้อ
อืม ฮอดแล้วบัดนี้พี่น้องมึงดูคุณ
โอ้ยปลาไม่อยากโตกล้องป่ะเนาะ
อืม
บ่มาเนาะ
มันบ่
มาอยู่จ้าเด้เพราะได้แก้วอยู่ดักมือนี่ไม่เป็นลาบ
แม่นบ่
เดี๋ยวค่อยจะเอาขึ้นไปให้เบิ้ง
อืม อัน สาวเฉิมพามาตึกสะดุ้งพี่น้อง
เป็นสะดุ้งแม่น้ำฝายจ้า
อืมคุณน่ะน้ำไฟ
จนทำแล้ว สงสัยเขาจะต้องได้พึ่งหมูกระทะละ
อัน <laughs> โอ้
เอาเบิ้ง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 พี่นุ้ย นั่นนั่นนั่นที่ยังไงน่ะ งาไม่
งาใหม่ซ้ำ
อืม แล้วนี่กำลังอยู่ที่เนี่ย
จะได้ฟิล์มเนาะ
เอาปลาเพียเมื่อลาจะโตให้เด้
อืม
อ นั่นนั่นบ้ากีฬาปลายัง น่า เนาะ
ได้ไปยังหัน
เท้าคุณเนี่ยเอาออกตับ
อืม ป้าตัวหน่อยได้ว่าจะ
ปลาซ้อมเต็น สงสัยเจ้าจะได้ทอดปลาขาวอันปลาคาบของล่ะ
อืม เออ
เออ
ซีเมน
กับแก้มจานหนึ่งเลยดินี่
อืม
มันแม่ซื้อใครมันนั่นไหมนะ
เออ มาตึกป่าพี่น้องแต่ว่าตอนกลับบ้านสิได้แวะซื้อไข่
ซื้อใครกับปากกระป๋องนะ
เออ
นั่นนักนั่น
อืม
นี่ไปฟักลาบใส่ไข่ใส่มดแดงไง อืม แล้วสิลุยไปข้างหน้าเด้อจ้าเด้อ
อืม
เด้ปลาน่ะพ่อเพิ่งบ่ เพิ่งปลาบ่
นะ เออเอาไว้ละถ้าสิลุยไปยังไง
ลุยไปนี่แล้วนะ
อืม
ไปซ้ายลุย
เอาเดี๋ยวไปพ่อกันญี่ปุ่นมานี่
มันก็เหลียวแค่
เย็นเลยนะ
ฮะ
งั้นคุณเย็นเลยนะ
มันเหลวหน้ามันเลิกอ่ะ
โอ้ใช่นี่เย็นน้ำซะ
เออ ไม่เห็นน้ำในปากไม่ต้อง อ๋อมันเป็นหมูแท้
อ่าบรรยากาศไหมเนาะ
บรรยากาศดี
ไปขึ้น
อืม เอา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 
สิกู้แล้วหามาเล่นหน้ามือนี่
เอากู้สามันคำแล้ว
กู้ซาพี่หนุ่ยแล้วติเสียวหลัง
ย่านผู้นำแต่ว่าบรรยากาศดีดีเนาะ
เออบรรยากาศดีดี
อืม
นี่นี่นี่ เอา
อืม
เอา เอา
โอ้ย อีอย่างนี้พะเลยอีอย่างเลย
น้ำมันไหลนะ ได้บ้า
เอาเอาบอมป่าอีอย่างนะบอม
วน
โว้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปลาแรดปลาน้องนี่ไม่ฮอดปลาแรดมันนี่สู
แลดแลดว้ายตายแล้ว
เออเออเออ
ได้ปะ
ได้ ได้ยังล่ะได้ทาย
เพราะอะไรตอนบุ๊บบุ๊บบุ๊บเนี่ย
เออ กลับแล้วจ้า
กลับแล้วจ้าได้ปลาทอดจานนึงนี่ล่ะไม่ได้ลาบดอกพี่หนุ่ยมื้อนี้
แอนเนาะ
หาเมนูอื่นเอาอยู่
คุณพี่น้องมึงบรรยากาศด้วยคุณโอ้ย
บรรยากาศบ้านนะก็อยากฟังเพลงบ้าจะลองเพลงอีกฟัง
เพลงนี้มีลิขสิทธิ์ปะ
บอมามีดอก
เออเอาลอง
โอ้ยโอ้ย ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องคอย
โอ้ยแบตจะหมด เอาได้ได้
เจ้าจะตอดผิวอาจจะจำเนี่ยพอได้ ผ่านเขาพึ่งไปเชียงใหม่ ตกมาหอดของไทยฟ้าเป็นสีครึมครึม หัวใจน้อง ห่วงแต่เป็น ห่วงแต่แฟน
ยังไง
เออเมษายนกลายไปแล้ว ตรงนี้มัน
เอา เอาอ๋อ จบ
พฤษภาหันมาไล่ ฝนตกลิ้นจากจากต้นใบไม้นั่นคงนะ โอ้จัง
เออจำไม่ได้กับเขาหรอก คุณใครละ
อันนั้นผู้บ่าว
ผู้บ่าวน้ำกรดผู้บ่าวน้ำกรด
ผู้บ่าวหูดำ
ผู้บ่าวผู้บ่าวหูดำบอก
ผู้บ่าวหูดำกับผู้บ่าวดนตรี
เออ ผู้บ่าวอยู่ดีกับผู้บ่าวหูดำ
เขามีองค์กลักษ์พร้อมมั้งนี่
แมน
เย็นเย็น
เย็นเนาะก็บรรยากาศแบบว่า
แบบว่ามีแบบหายใจปลอดโปร่งเนาะเต็มปอด
เออ แมน มองนี้มันเป็นบ้านสวนเป็นมันบอก
ว่า
แต่มันมันเฮ็ดแบบเป็นร้านอาหารดีเนาะใช่อยู่เด้
ผู้ใดมีเงินมาซื้อทีไปหางนี่ทีแล้วครับพ่อเพลงนี่พี่หนุ่ย
บอก
แน่นมันไปหาง
เท่าไหร่
รักแสน
โอ้ยอย่าบอกหลักแสนเถอะ แต่ในกระเป๋านี้มันมีพอพันอยู่
ถ้าอยากได้ที่ก็บอกมาพี่น้องเออพาไปเบิ่งทีน้ำบ้านเขาเนี่ยหลายไรอยู่
โอเค
บางเอฟซีตำรวจผู้ใดอยากไปได้ที่ทางหนองคาย
โอเค
เมื่อก็ได้แม่
<laughs> เอฟ ซี มีอยู่ มีอยู่ตลอดสายนะ เอฟ ซี สาวเฉิมนะ
จ้า ทีมบ้านเขาเนี่ยถ้ารับที่มีเหมือนเขากับคนลวงเนี่ย คนกระจ้าอยู่นี่ล่ะ
เออมันก็จ้าอยู่ห้องใส่เพิ่นมันก็จ้าแล้วเนาะ
ไม่ได้ว่าที่นี่แบบ
เออ
ไปมา
แม่ อ่าฝนตกจ้าจ้าพี่น้อง
ฝนตกลิ้นจากจากต้นใบไม้กระโปรง
เอาบอกว่าจะเป็นอะไร
เอาซ้ำนี่นะพี่น้องจ้ามื้อนี้กับพามามวนจากไหนต้องแซ่บเสยสูเอฟซีต้องแซ่บเสยสูผ่านบ่ขายเกียรติน้ำภาพคนเคยเห็นนะบทบาทของเราเสแบบนี้ของบ้านเราจะรวมตัวจริงเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
นี่
ตัวจริงลวงอีหลีแล้วก็เสียเสร็จแน่เนาะนะคะอะไรเนาะที่ไหนก็มวนแบบคนรักโลกรักสังคมรักหมดทุกคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไปเดินทางกลับค่ะ
บ๊ายบาย
อู้น